สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่กันทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ มาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าจาก Pim UDON2UK พี่น้องจ๋ามาจ้าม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 ากินส้มตำน้ำกันสิตำส้มสุกินนะคะนะพี่น้องจ้า กินส้มตำนะคะเนาะ ใส่บักกรอกค่ะใส่บักกรอกแต่ว่า มะเขือเทศมะเขือเทศหน่อยค่ะใส่มะเขือเทศหน่อย ส้ม มันจะส้มแซ่บนะคะใส่มะเขือเทศเล็กนะคะพี่น้องค่ะ พอแล้วพอแล้วตำกินคนเดียว นะคะมา บักกอกค่ะบักกอกเก็บเองนะคะพี่น้องจ้าบักกอกเก็บเอง ไปหาเที่ยวไปหาเลาะกระตากระหากินน้ำค่ะพี่น้องค่ะเห็นต้นมะกอกกระจอดค่ะ <laughs> ส้มตำกินกับ ไก่ย่างนะคะกินกับย่างไก่ไก่ย่างนะคะกึ๋นมันพร้อมนะคะพี่น้องค่ะอ้าว ตายแล้วตายแล้วค่อย ตามเก้าตามเคยนะคะพี่น้อง ตามบหลายเรากินคนเดียวนะคะอันนี้เหลืออีกคาบหนึ่งนะคะ ตามเคยตามเก่านะคะพี่น้อง ไม่ต้องใส่ดอกผงชูรสนะคะเนาะปลาร้าสอง ปลาร้านี่สองแบบนะคะใส่ร่วมกันนะคะพี่น้องคะน้ำปลาไม่ใช้นะคะ จะใช้ก็เกลือค่ะเกลือนะคะจ้าน้องพี่น้อง แล้วกับบักนาวนะคะพี่น้องจ้า ง่ายๆ กินแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย ตำจะตำ ซีมก้อนบาดนี่ แซ่บบ่ แซ่บแซ่บ ผักก็มีเท่านี้ละพี่น้องเอ้ยผักก็ได้ ตอนนี้ก็กินบ่เบิดเต้นี่ก็ได้ อันนี้เอาไว้นี่ก่อน อันนี้เป็นครั้งต่อไปนะคะพี่น้อง เป็นครั้งต่อไป ข้าวเหนียวใหม่หมู่ข่อยบ่ นึ่งให้หมู่กินพี่น้องเอ้ย สุดท้ายข่อยได้กินบาดนี้ จังว่าข่อยสิได้กินซุปนี่ล่ะ ให้มันเบิดซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ข่อยสิได้จัดการลดต่อไปเนาะค่ะ ตอนแรกบ่ทัน ตอนแรกลดลง ลดความอ้วนก็ลดลงหลายๆแล้วค่ะพี่น้องคะ อันญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมานะคะเนาะ ออกเที่ยวนะคะ 9 มื้อ 10 มื้อนะคะพี่น้องคะ ออกกินข้างนอกทุกมื้อเลย สาวพิมพ์ก็อ้วนขึ้นนะคะพี่น้องคะ โอ้ย ต้มเครื่องในจ้ะพี่น้องคะ ต้มขม ต้มขม พู้นนะ ซื้อคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง คันรุ่นของแบบนี้ข่อยต้องซื้อค่ะพี่น้องคะ <laughs> มาเด้อบาดนี้เด้อจ้ะ มา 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 มากินนำสาวพิมพ์จ้ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อ แล้วกัน กึ๋นใหม่หนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ แล้วกันนี่ใหม่หนึ่งนะคะ พู้นนะ กินคนเดียวเด้นี่พี่น้องเอ้ย กินคนเดียว มาเด้อ มาเด้อบาดนี้เด้อพี่น้อง แซ่บๆนำสาวพิมพ์จ้า ต้มนี่ก็ โอ้ย สุดยอดพี่น้อง ปอด ปอดกับคันแทนาบ่ เพิ่นเอิ้นบ่ คันแทนาแม่นจ้ะ บ่มี 30 กีบเนาะค่ะเนาะ คันแทนาเนาะค่ะ ต้มแซ่บอยู่เด้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินนำสาวพิมพ์ นั่นล่ะ สาวพิมพ์บ่กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า ส่วนซื่อๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ส้มตำสาวพิมพ์ตำ ตำฮดตะแล้วบางอย่างนี่แหละค่ะพี่น้อง ไปกินแล้วจ้ะ โรคอย่าได้ภัยอย่าพานมารอย่าใกล้เด้อพี่น้อง FC ของสาวพิมพ์ทุกๆคนนะคะเนาะ คิดสิ่งใดขอให้พวกท่านได้ดังความมุ่งมาดปรารถนาเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ฮักๆแพงๆเนาะค่ะเนาะ อย่าถิ่มอย่าล่าอย่าไล่อย่าปาอย่าปล่อยมือกันเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงกันไว้เนาะค่ะ คือข้าวเหนียวนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งสาวพิมพ์กับข้าวเหนียวใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เหนียวดีดี หลานสาวส่งมาให้นั่นแหละค่ะ หลานสาวส่งมาให้ นั่นนะ สาวพิมพ์ก็สิได้ไปกินเนาะค่ะ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวแซ่บๆนะคะนะ นิ่มนิ่มนิ่มดีเป็นตาหน่าย คุณนะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ